กล่าวสวัสดี FC ของต้อมกระชาย稔นะครับแล้วก็ในนามของเพจ TKD Enduro Thailand วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2562 ครับเราเดินทางมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ Enduro เชียงดาว 2019 ครั้งที่ 1 นะครับวัดจอมคีรีนะครับ ในเงินในครั้งนี้นะครับผมเราจะเอาเงินนะครับถวายนะครับทำบุญให้กับทางวัด ก็ทางพี่น้องนะครับทางจังหวัด Enduro เชียงดาวทำการจัดขึ้นมา เราอยู่กับบอยกินตับครับหรือว่าบอยไทยอ้ำครับผม
บอยรถยืมครับวันนี้บอยรถยืมครับวันนี้ไม่มีรถขี่ครับ
ครับ เอาทำไมอ่ะ
ขายแล้วครับ
ได้ป่ะเอาไทยอ้ำขี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างในครับผม ในงานเชียงดาวเอ็นดูโรครั้งนี้นะครับ เราได้คุยกับทางคณะกรรมการว่า มี point โชว์นะครับมีอยู่ประมาณ4 point นะครับซึ่งเดี๋ยวผมต้อมกระชาย稔จะเดินทางเข้าไปก่อนจะเข้าไปดูว่า เนินที่ว่าสวยๆผมจะเลือกถ่ายที่เนินไหนนะครับผมณโอกาสนี้ครับผมเราจะทำการถ่ายนะครับเอาบรรยากาศ ก่อนทำการปล่อยตัวครับ บรรยากาศนะครับโต๊ะที่ทำการรับสมัครนะครับตอนนี้นะครับ 9:30 น.บรรดาสาวๆนะครับที่ทำการนะครับเตรียมนะครับลงทำการรับสมัครนะครับแต่ละท่าน เราอยู่กับโฆษกกิติมศักดิ์แดงไปเลยครับผม สวัสดีครับผมเริ่มทำการปล่อยตัวกี่โมงครับ
เดี๋ยวต้องรอเวลาพี่เลยครับผม
โอเคครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกำลังรอเวลานะครับรอนักแข่งได้อยู่กับปั้นนี่ครับผมเท่าหัวใจเพชรสวัสดีครับ เราอยู่กับเท่าหัวใจเพชรรู้สึกว่างานนี้ครับ มีการแข่งขันกันนะครับผมเดี๋ยวเราชมนะครับว่าเท่าหัวใจเพชรจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับชมนะครับเราอยู่กับตีภูเก็ตครับ ตีภูเก็ต ครับผม แล้วก็เราจะทำการถ่ายและ record วิดีโอนะครับก่อนที่จะทำการปล่อยตัว เราอยู่กับชุดลำพูนครับสุริยาจัดสวยแบงค์ฮาลัวและโกนูครับผม
เอ้า
สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
วันนี้นะครับเรามาเจอพี่ต้อมนะครับกระชาย稔นะครับวันนี้ไลฟ์สดชนกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม เราอยู่กับชุดของแบงค์ท่าลัวครับผม นี่คือบรรดาสายแข่งนะครับที่จะทำการลงแข่งในครั้งนี้รู้สึกว่า
ทุกท่านครับ
ด้านหน้านี่คือ
สมัคร
เส้นทางที่เราจะขี่ใช่ไหมครับ
คณะกรรมการก็รอต้อนรับอยู่นะครับว่า
รู้สึกว่าด้านหน้านี่ครับ
สมัครนะครับ
นะครับที่เป็นหินที่เป็นร่องน้ำน่าจะเป็นเส้นทางที่ใช้ขี่นะครับ
ปีนะครับ เส้นทางนะครับเจ้าภาพบอกทีเล่นเรือในป่านะครับ
เราอยู่กับเท่าลุงลังครับเท่าลีลาลุงเมาสันปะตองสวัสดีครับผมวันนี้ใช้คันไหนครับ
นะครับ
อันนี้ครับ
KTM
ครับ
วันนี้ลุงเมาเท่าลีลา
ช่วยกันหน่อยช่วย
ใช้ KTM ครับผม สำหรับลุงเมาเท่าลีลานะครับผม นะครับวังเบนซิน นี่คือบรรยากาศพี่น้องสายป่านะครับผม
นะครับ เขตยาว
อ๋อน้องกวางฮะโอ้โห
ที่สันกำแพงนะครับ
ไม่เจอนานมากครับผมน้องกวางครับไม่เจอนานมาก ห่างหายจากวงการไปนานนะครับคนนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
วัตถุประสงค์ครับเจ้าภาพ
สุดยอดนะครับ
ตั้ง
<laughs> เรามาเจอกันในป่าครับ
ครับผม
<laughs> ไป เราอยู่ในบูธของแม่เลี้ยงอ้อทีมนะครับ
นะครับแล้วก็
สลับรถนะครับในทีมนี้ นะครับเราอยู่กับเลี้ยวครับชุดของแม่เลี้ยงอ้อทีมอยู่กับเฮียชัดครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับในบูธของแม่เลี้ยงอ้อทีมครับผม ติดตามคลิปทาง YouTube ครับผมเหมือนเดิมครับผม
ติดตามตลอดครับผม
ได้ครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็กดแชร์ออกไปครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจะไปอยู่เนินไหนเนินหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะไปเนินไหนดี ไปเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆแล้วครับชุดพระครับผมไอ้ครับสวัสดีครับผมเราอยู่กับไอ้พระครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านสวัสดีครับพี่ คลิปวิดีโอติดตามทาง YouTube นะครับเหมือนเดิม นะครับผมติดตามทาง YouTube เหมือนเดิมครับอันนี้จะเป็นคลิปแรก คลิปนี้น่าจะออกก่อนเป็นคลิปแรกครับผม
ครับครับครับ
ไป
ครับสวัสดีครับ
เราจะเข้าไปเที่ยวครับ เราจะมาหานันแมวครับผม สวัสดีนะแมวครับ สวัสดีครับผมนันแมวครับแล้วอยู่กับโต๊ะประตูผาครับท่านนี้มาไกลครับ ท่านนี้ทุกๆงานเลยใจมากครับนะครับผมรู้สึกว่ามีป่าล่ออีกหนึ่งคนนะครับเมื่อกี้ผมเจอป่าล่อนะครับที่ปั๊ม โต๊ะประตูผาครับจากเชียงรายครับผม มา จากลำปางครับผมสวัสดีครับผม <laughs> วันนี้จะเอา <laughs> ใหญ่พีเคยังทำการจูนเครื่องอยู่เลยนะครับตอนเช้าๆนะครับผม อากาศมันบาง
ทุกงานครับ
ทุกงานต้อง
ทุกงานครับนี่ทุกงานเลยครับผม
โอ้แน่นอนจริงๆครับ แล้วอยู่กับใหญ่พีเคครับผม
โอ้สวัสดีครับ
ครับใหญ่พีเคใหญ่โปงกลุ่ม
อันนี้รถไถ
ไป เราจะเข้ามาถึง เอนดูโรห้วยทรายครับอาจารย์ดูครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมช่วงนี้เราไปลุยห้วยลอกด้วยกันนะครับผมเราอยู่กับโตเกียวครับ วันนี้คุณลงมา ต้องลงนะครับผมเจอผมเนื้อแรกนะครับ
ครับครับครับ
เนื้อแรกนะครับยกล้อหนึ่ง
ต้องรอเลยเนาะ ช่วยยุครับช่วยยุ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวต้อมกระชดำนะครับจะเดินทางเข้าไปก่อนนะครับเป็นคนแรกนะครับเนาะก็ เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับพี่น้องสายป่าป๋าผมจะเป็นเนินแรกนะครับ
เอ๊ะนั่นแหละ
เขาบอกว่ามีเลดบู3เนินนี่
โอเค
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมไปพดเนินไหนเนาะครับผม
จัดไป
ผ่านหน้ากล้องผมยกล้อนะครับ ล้มได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าล้มครั้งเดียวดัง1 ปี <laughs> ไป เราจะไปดูรับชมนะครับบรรยากาศนะครับผม เราจะ plan มาอีกหนึ่งบูธนะครับผมเดินเที่ยวเข้ามาครับผม สำหรับพี่น้องสายป่า สวัสดีครับ FC ทุกท่าน อันนี้จากสังกัดไหนครับผม ลูกตะเลมาครับลูกตะเลมา ลูกแม่แตงนะครับนี่คือเอ็นโรแม่แตงเนาะลงมากับกี่คนครับ3 คนเจอผมนะครับเนินไหนเนินหนึ่ง ถ้าเจอผมใส่เสื้อแดงๆมีเท่าไหร่บิดให้หมดนะครับ เพราะว่าคลิปไปไกลเนาะ ติดตามคลิปใน YouTube นะครับเนาะต้อมกระชายดำครับผม ก็เป็นชุดของแม่แตงนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับโดยรวมครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นนะครับผม ไป เราเดินทางมาอีกหนึ่งบูธนะครับผม อีกหนึ่งบูธนะครับตชด.ใครชื่อแพ้ครับใครชื่อแพ้ครับผมชูมือครับผม คุณแพ้วันนี้คุณจะขึ้นเนินไหม
เกินครับเต็มร้อยวันนี้ครับเต็มร้อยครับ
คุณ จะขึ้นคุณไปเจอผมบนเนินนะ
อย่าลืมนะครับ96
แล้วอยู่
96
ได้
96ครับ96
ผ่านหน้ากล้องตะโกนด้วยนะครับ
ครับผม
พัก วันนี้เราเจอพี่บี้ครับผม แล้วก็มีลุงแดงครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับผม FC ครับผมด้านล่างนี่คือเส้นทางที่เราจะไปถูกต้อง ถูกต้องครับ มันไม่ใช่เส้นทางนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูกันนะอ๋ออันนี้คือ S อันนี้ S เข้าเส้นนี่หว่า S ที่เข้าเส้นอันนี้ปลาย S นะครับก็น่าจะเป็น S โชครับ ก็คิดว่ามีกบหลายตัวนะครับเห็นอยู่มีกบหลายตัว น่าจะจับกบกันเยอะครับ นะครับ ตึงโกดูป่า <laughs> เดี๋ยวเรารับชมครับผมครับเดี๋ยวเรารับชมก็เป็นคลิปแรกนะครับคลิปแรกครับเดี๋ยวต่อไปครับคลิปที่2ติดตามนะครับ การไลฟ์สดการเก็บไลฟ์นะครับวิดีโอในป่าครับผม ขอบคุณมากครับ